ถ้าเรารู้เรื่องความรักจนลึกซึ้งหรือเข้าใจ เราจะเป็นความรักได้ง่ายและเราจะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการได้ง่ายความมั่งคั่งไม่ใช่ความร่ำรวยอย่างเดียวแต่มันหมายถึงความสมบูรณ์แบบของการใช้ชีวิตวันนี้ถ้าเรามีแต่ความร่ำรวยอย่างเดียวเราอาจจะรวยอย่างเดียวแต่เราไม่มีความรักในวันวันหนึ่งที่เรามีความร่ำรวยแล้วนะคะสุดท้ายใครบางคนบอกว่ามีเงินแล้วไม่ต้องการใครละอยู่ได้ด้วยตัวเราเองสุดท้ายแล้วพอเรารวยแล้วเราจะโหยหาความรักนะทุกคนวันนี้ความรักคืออะไรความรักนะคะมันมีหลายรูปแบบมากๆเลยที่เราเป็นอยู่เนี่ยเราอาจจะเจาะจงถึงความรักของหนุ่มสาวอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วความรักก็จะมีรักพ่อรักแม่รักพี่น้องรักเพื่อนรักญาติรักมิตรสหายทั่วไปรักสัตว์เลี้ยงในครอบครัวรักทุกสิ่งทุกอย่างรักพลังงานด้านดีรักบ้านรักรถจริงไหมคะ จริงไหมมันมีความรักหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นวันนี้ความรักทุกสิ่งทุกอย่างคือความรักหมดเลยที่ใครบางคนบอกว่าวันนี้มีเหมือนกันนะที่เขาบอกว่าไม่เราไม่เป็นคนไม่มีความรักเราเป็นคนไม่รักใครแต่ความรักคือความลุ่มหลงเหมือนกันนะความรักคือความปรารถนาวันนี้เราเคยคลั่งดาราไหมคะเราเคยชอบดาราคนนึงชอบมากเลยนี่คุณก็เป็นคนที่มีความรักแล้วนะเพราะความรักมันมีหลายรูปแบบจริงไหมคะวันนี้เราต้องการจะเป็น คนที่มีความรักที่สมบูรณ์แบบครูจะให้เข้าใจถึงเรื่องความรักก่อนมนุษย์เราเกิดมามีรหัสติดตัวมาทั้งนั้นเป็นรหัสที่ เรามีความรักความรักที่จะได้ใช้ชีวิตกับคนคนนี้ถึงช่วงเวลานี้หรือความรักที่จะอยู่กับคนคนนี้แล้วจบสิ้นแล้วไปเจอกับความรักครั้งใหม่นี่เป็นรหัสที่เขาขีดเขียนมาซึ่งรหัสนี้จะเกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้น 1คือเราได้ทำทุกอย่างให้สอดคล้องกับสิ่งนี้ 2เราเป็นคนสร้างความรัก เส้นทางความรักใหม่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าเราจะเป็นจงใจสร้างหรือไม่จงใจสร้างทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับเราเสมอความรักไม่ใช่การพยายามวันนี้ถ้าเราพยายามให้ใครบางคนมารักเราเราอาจจะต้องเจ็บปวดจริงไหมคะความรักถ้าเราพยายามให้เกิดขึ้นตัวเราเองนั่นแหละที่จะต้องเจ็บปวดเพราะคนเราสามารถบอกรักได้ด้วยในใจไม่รักถ้าเราบังคับให้ใครมารักเราเขาก็บอกรักเราได้เหมือนกันนะคะ แต่ในใจเขาก็อาจจะไม่ได้รักเราเพราะคนเราพูดว่ารักโดยที่ในใจไม่รักได้คนเรามีสองหน้ามนุษย์เราไม่ได้มีหน้าเดียวจริงหรือไม่ ความรักก็ไม่ใช่การคาดหวังหากวันนี้เราคาดหวังให้ใครบางคนมาทำสิ่งนี้ให้กับเราวันวาเลนไทน์ กำลังคาดหวังให้แฟนซื้อดอกไม้ให้กับเรา หากว่าเราคาดหวังและพอถึงวันวาเลนไทน์จริงๆแฟนไม่ซื้อดอกไม้ให้กับเราอาจจะยุ่งเรื่องงานและสุดท้ายไม่ได้ซื้อเราไม่ได้ สิ่งที่เราต้องการเมื่อเราคาดหวังเราก็จะผิดหวัง จริงหรือไม่ความรักไม่ใช่การคาดหวังเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าเราคาดหวังเราเองที่เป็นคนหนึ่งที่เลือกความผิดหวังเข้ามาในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เราเลือกค่ะ โอเคไหม ครูจะให้ทุกคนเข้าใจไปใน step ของความรักหลายๆรูปแบบเพราะถ้าเราเข้าใจวันนี้เราจะไม่ยื้อกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นใครบางคนเคยมีความรักที่ผิดหวังวันนี้นะคะ ถ้าวันนี้มีคนบอกรักเราหนึ่งอย่างคือวันนี้อะไรก็ตามที่เราเป็นสะท้อนกลับมาที่เราเสมอ ถ้าเราอยากได้ความรักที่สมบูรณ์แบบเราอาจจะไม่ต้องสังเกตก็ได้ค่ะเพราะบางทีการสังเกตเราอาจจะสังเกตได้มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่มีเซนส์มีสัมผัสมีทุกสิ่งอย่างมันต้องเกิดจากการที่เราอยู่กับคนคนนั้นสังเกตการใช้ชีวิตของแต่ละคนแล้วสังเกตเอาเองว่าวันนี้มันใช่ไหมกับสิ่งที่เขาพูดกับเราหนึ่งถ้าเราอยากได้ความรักที่จริงใจเราจะต้องจริงใจกับความรักครั้งนี้ก่อนถ้าหากเราจริงใจโดย 100% เขาจะจริงใจกับเราถ้าเราจริงใจคำพูดที่เขาพูดกับเราเชื่อได้เลยว่ามัน 100% แน่ๆสิ่งที่ครูก็จะบอกคือถ้าเราจริงใจกับคนคนรักของเรานะหนึ่งเราต้องสังเกตตัวเองด้วยว่าวันนี้เราทุ่มเทความรักของเราให้กับคนคนนั้นโดยที่เราเป็นตัวเองอยู่หรือไม่ถ้าวันนี้มอบความรักให้กับคนรักจนสูญเสียความเป็นตัวเองสุดท้ายคนรักจะจากเราไปไม่วันใดก็วันหนึ่งมันเหตุไม่ใช่มันเหตุเหตุมันเกิดมาจากว่าการที่เรารักเขาและเรายอมทำทุกอย่างเพื่อเขาจนเราไม่เป็นตัวเองเราไม่มีความสุขแน่ๆการที่เราทำอะไรแล้วไม่ใช่ตัวเองมันฝืนตัวเองอ่ะมันไม่มีความสุขหรอกทุกคนจริงไหมเมื่อเราไม่มีความสุขกฎแรงดึงดูดเราเป็นแบบไหนเขาเป็นแบบนั้น เราไม่มีความสุขส่งไปให้กับเขาถึงแม้ว่าเราทุกสิ่งอย่างทำเพื่อคนคนนี้เลยนะแต่เราส่งพลังงานความรักที่มันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่มันเป็นพลังงานที่ตีออกไปหาคนคนนั้นเราไม่มีความสุข เมื่อ ภาวะนี้ตีกลับไปหาคนรักเราเขาก็ไม่มีความสุขเหมือนกันเพราะเราจะดึงดูดพลังงานเดียวกันในเมื่อเขาไม่มีความสุขเขาจะออกไปจากชีวิตเราด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ในเมื่อวันนี้เรา ต้องการมีความรักลองย้อนกลับมาถามตัวเองสิคะว่าวันนี้ เราได้ เลิกล้มกับความรักหรือยังยึดติดกับความรักในอดีตอยู่หรือเปล่าบางคนจากคนรักมาในใจยังไม่ยอมเลิกแฟนเราเนี่ยตัดสินใจแยกทางจากเราไปตั้งนานแล้วเขาตัดสินใจที่จะมีชีวิตใหม่และเขาก็มีชีวิตใหม่ได้จริงๆเขามีลูกมีครอบครัวที่อบอุ่นไปตั้งนานแล้วแต่เรายังยึดติดกับความรักเดิมๆกับความรักครั้งเก่าที่มันเป็นไปไม่ได้แล้วเราเป็นคนแบบนั้นอยู่หรือเปล่าถ้าเราเป็นคนแบบนั้นอยู่แสดงว่าเรากำลังไม่แฟร์กับจิตวิญญาณของตัวเราเองคนรักเราตัดสินใจเลิกกับเราไปและเขาตัดสินใจไปมีชีวิตใหม่ชีวิตเขาได้โชติช่วงชัชวาลไปแล้วแต่เราเองทำไมยังเอาหัวใจตัวเองไปอยู่กับความรักที่มันเจ็บปวด ไม่แฟร์กับหัวใจตัวเองเลยนะจริงไหมคะวันนี้เรามีสิทธิ์ที่จะเอาตัวเองออกมาจากสิ่งนั้นได้ถ้าวันนี้เราตัดสินใจที่จะออกมาคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่แต่ตราบใดที่คุณยังจมปักกับความรักครั้งเดิมความรักครั้งเดิมจะตีกลับให้เราได้เจอคนรักแบบนี้อีก เราคิดแบบไหนสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับเราซ้ำแล้วซ้ำอีกเลยมีใครหลายคนที่ ทำไมเจอแต่คนหลอกลวงอ่ะทำไมเจอแต่คนไม่โอเคอ่ะทำไมเจอคนนี้ก็ต้องทำให้ผิดหวังเจ็บช้ำน้ำใจ เคยเป็นแบบนี้บ้างสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกคือ วันนี้ ถ้าเราต้องการลืมความรักครั้งเก่าใครที่มีความรักครั้งเก่าแล้วลืมไม่ได้บ้างคะมีไหมคะในห้องนี้มีไหม44 คนในตอนนี้มีหรือเปล่าความรักที่ลืมไม่ได้อยากรู้ก่อนที่คุณจะแบ่งปัน คนที่ยังลืมความรักครั้งเก่าไม่ได้นะคะสิ่งหนึ่งที่วันนี้เรายังลืมความรักครั้งเก่าไม่ได้มันอาจจะมีเหตุผลนะซึ่งครูไม่รู้ว่าทุกคนคืออะไรถ้าวันนี้เรารักตัวเองเป็นเหมือนที่น้องหนุ่มบอกนะคะ เราจะดึงดูดพลังงานความรักได้แบบง่ายๆก่อนที่ครูจะบอกว่าเราทำอย่างไรถึงจะลืมคนรักครั้งเก่าให้ได้ วันนี้ถ้าเรา ไม่ยอมตัดสินใจที่จะออกมาเราก็จะลืมไม่ได้อยู่ดีหนึ่ง จะต้อง เห็นเขาน้อยลง เพราะใครบางคนที่เลิกกับแฟนมาก็พยายามไปส่องเฟซเขาไปส่อง TikTok เขาไปดูชีวิตเขาว่าเป็นยังไงเขาใช้ชีวิตอยู่แฟนเก่ายังไงเพราะในใจยังอาจจะมีว่ารักเขาอยู่อาจจะมีวันกลับมา return ด้วยกันหรือเปล่าอันนี้ครูก็ไม่รู้ครูพูดกลางๆนะคะครูไม่ได้ระบุถึงใครเพราะการที่เราคิดแบบนี้เราก็ยังรอคอยยังเฝ้ารอซึ่งมันอาจจะเป็นไปไม่ได้เมื่อเรารอคอยเราเฝ้ารอสุดท้ายเราก็คิดซ้ำคิดวนกับความรักครั้งเดิมๆวันนั้นเราเคยมีความสุขกันเนาะวันนี้เราไม่สามารถมีแบบนั้นได้แล้วสุดท้ายก็ดึงตัวเองกลับมาเศร้าเหมือนเดิมความเศร้าดึงดูดความเศร้าเราจะได้เจอสิ่งนี้อีกเรื่อยๆเราก็จะได้เศร้าอยู่แบบเนี้ยเพราะเราคิดอย่างไรเราดึงดูดสิ่งนั้น ทุกคนเก็ตไหม วันนี้เราลองโฟกัสตัวเราสิคะที่ผ่านมาเราอาจจะไปโฟกัสคนคนนั้นใจก็คิดถึงแต่คนคนนั้นเราต้องดึงสติกลับมารักตัวเองค่ะวันนี้ถ้าเราลืมเขาไม่ได้เราจะไม่มีทางได้เจอความรักที่สมบูรณ์แบบได้เลยเพราะความรักเดิมๆถ้าเราไปลืมไม่ได้แสดงว่าเราโฟกัสกับสิ่งที่ทำให้เรา คือสุดท้ายเราโฟกัสเรื่องดีนะแต่สุดท้ายพอเราโฟกัสเรื่องดีเราจะรู้สึกว่าเราอยากกลับไปอะแต่เรากลับไปไม่ได้สุดท้ายมันก็เศร้าอยู่ดีจริงไหมคะจริงไหมเพราะฉะนั้นทุกคนต้องดึงสติเราให้ได้นะในเมื่อความรักมันลืมยากมันเกิดจากอะไรคะ ความรักที่ครูบอกเนี่ยความรักมันมีเงื่อนไขค่ะทุกคนครูจะบอกว่าวันนี้คนเราค่ะ เคยชินกับความคิดเดิมๆสมองเราเมื่อเขาคิดแบบนั้น มันก็จะเป็นเรื่องง่ายที่จะไปคิดแบบเดิมมันเหมือนเส้นทางทุกคนเคยเดินเข้าป่าไหมพี่ตะวันต้องเคยเดินอยู่แล้วแหละถ้าวันนี้เราไปคิดเรื่องเดิมๆที่ทำให้เราเจ็บปวด สภาวะเดิมมันจะเกิดขึ้นกับเราเรื่อยๆแต่มันอาจจะเปลี่ยนบทละครสุดท้ายเราไปเจอความรักครั้งใหม่ก็จริงแต่วันนี้ มันอาจจะเจอเหตุการณ์นี้อีกเพราะเรากำลังอยู่กับอารมณ์เดิม มันอาจจะเป็นคนรักใหม่แต่สุดท้ายเราจะได้เจอเหตุการณ์แบบเดิมมันถึงมีเหตุการณ์ที่เจอเหตุการณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเจอคนหลอกอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือว่าเจอความรักที่ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางคนบอกตัวเองว่าฉันอาภัพรักจริงๆไม่ได้อาภัพรักแต่เรานั่นแหละที่ยังไม่ยอมออกมาจากความคิดเดิมๆเพราะความคิดแบบไหน เราจะได้สิ่งนั้นกลับเข้ามา3กล่องแล้วที่ลืมกล่อง <laughs> ฟังเพลินใช่ไหมคะเนาะคนดีพี่ตะวันขอบคุณมากเลยค่ะ <coughs> ความรักของมนุษย์มีเงื่อนไขแต่ความรักของพระเจ้าหรือจักรวาลในตัวเราไม่มีเงื่อนไข วันนี้ถ้าเราอยากให้ความรักของเราดึงดูดสิ่งที่เราต้องการได้เราจะต้องเข้าใจเรื่องนี้พระเจ้าเนี่ยให้ความรักกับเราแบบไม่มีเงื่อนไขหมายความว่าเราต้องการอะไรพระเจ้าให้เราหมดวันนี้ที่เราต้องการความสำเร็จพระเจ้าก็ให้เรานะให้เราได้จริงๆซึ่งแบบให้แบบง่ายๆเลยแต่ การที่เราอยากได้ความสำเร็จ พระเจ้าก็ให้แต่เราไม่ทำความสำเร็จนั้นพระเจ้าก็ให้ วันนี้พระเจ้าบอกว่า ลูกคิดอะไรลูกได้สิ่งนั้นพระเจ้าให้ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข พระเจ้าให้เต็มๆเฮ้ยพระเจ้าคือแบบท่านให้เราทุกอย่างอะแต่มันยังขึ้นอยู่แค่ว่าวันนี้เราไม่ได้เลือกกับสิ่งที่เราต้องการจริงๆเรามัวแต่ไปคิดเรื่องราวที่เราไม่ต้องการพระเจ้าก็ให้ไงพระเจ้ารักเราแบบไม่มีเงื่อนไขแต่มนุษย์เรารักมีแบบมีเงื่อนไข เวลาลูกเราบอกแม่ ขอไปเที่ยวกับเพื่อนหน่อยได้ไหม เรารักลูกเราก็จริงแต่เรามีเงื่อนไข เพราะเงื่อนไขของเราเป็นห่วงไงไปเที่ยวกับเพื่อนไม่ได้ลูกมันอันตรายเราก็ไม่ให้ลูกเฉยเลยแต่ถ้าเป็นพระเจ้าลูกอยากไปเที่ยวลูกได้ไปจริงปะเพราะพระเจ้าให้หมดเลย วันนี้เราเป็นคนมีเงื่อนไขเรารู้ตัวไหมว่าเราความรักของเรามันมีเงื่อนไขเราไม่สามารถให้ทุกความรักกับที่เราต้องการได้แฟนเราขอไปเที่ยวกับเพื่อนผู้หญิงเราก็ให้ไม่ได้นะเพราะ เรารักแฟนเราก็จริงแต่เราให้สิ่งที่แฟนเราต้องการไม่ได้จริงปะเพราะเรามีเงื่อนไขเพราะความรักนี้มันเป็นการครอบครองจริงไหมคะจริงไหมวันนี้ถ้าเราไม่หลุดออกมาเราจะไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตความรักถ้าเรารู้จักดึงพลังงานความรักมาใช้มันจะมีประโยชน์กับเราแต่ถ้าเราไม่ดึงพลังงานที่ถูกต้องมาใช้มันทำให้เราเจ็บปวดมากขึ้นมากขึ้นสุดท้ายเราเองที่เจ็บปวดและทรมานทุกคนรู้ไหมว่าวันนี้สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราค่ะถ้าเราต้องการดึงดูดความสำเร็จและเราเอาพลังงานความรักที่เป็นความปิติความยินดีความรักมาใช้เราจะดึงดูดสิ่งต่างๆได้ง่ายมากเพราะความรักเป็นพลังงานสูงๆวันนี้คนที่มีความรักหัวใจสีชมพูเลยใช่ปะ จริงไหมคนที่มีความรักเนี่ยอะไรก็ยอมเมื่อก่อนเป็นคนใจร้อนพอมีแฟนปุ๊บรอได้ ใจเย็นได้เฉยจริงปะความรักเปลี่ยนคนได้นะ จริงไหมเมื่อก่อนนั่งรถนานไม่ได้เลยแต่วันนี้ถ้าแฟนอยู่สมุทรปราการวันนี้ต้องนั่งรถนานขนาดไหนก็นั่งไปหาเขาได้ใช่หรือไม่วันนี้เราต้องปล่อยวางค่ะเพราะเราปล่อยวางเพื่อตัวเองนะคะ ถ้าเราแค้นความแค้นมันจะตอกย้ำมาที่เราแล้วเราจะได้เจอสิ่งนี้อีกเราไม่ได้อยากเจอแต่เพียงเพราะว่าแค้นเราเพียงเพราะว่าแค้นแต่ความแค้นนี้ถ้าทำลายอนาคตเราอีกรอบหนึ่งเรายอมได้หรอคะกับการที่เราปล่อยวางแต่ชีวิตเราจะพุ่งทะยานน่ะดีกว่าไหมเนาะจริงไหมในเมื่อวันนี้เราอยากมีคนรักที่สมบูรณ์แบบเราอยากมีความรักที่สวยงามเราจะต้องเปลี่ยนสิ่งเดิมๆที่เราเคยเป็น ให้เป็นสิ่งใหม่ ให้ได้จากการที่สมองเนี่ยเคยคิดเรื่องราวเดิมๆซ้ำๆเราจะต้องเปลี่ยนเส้นทางสมองใหม่ ความเป็นจริงแล้วเนี่ยสมองก็ทำงานคิดเนี่ยเราสามารถที่จะ ทำให้เขาคิดบวกได้แต่ความเคยชินของเขาอะทุกคนสมองเราอะเคยชินกับการ คิดเพื่อปกป้องชีวิตของเราเขาไม่ผิดหน้าที่ของเขาคิดถึง 70,000 เรื่องต่อวันวันนี้การที่เขาจะคิดเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวลบเพราะเขา คิดเพื่อปกป้องให้ชีวิตเราเซฟตัวเองมากขึ้นเวลาเราจะไปเที่ยวที่ เดินป่าสมองเราจะคิดไปก่อนว่ามีงูไหมมีอะไรที่ทำร้ายเราได้ไหมแล้วเราก็จะกลัวสุดท้ายเราก็จะไม่ทำจริงไหมคะอันนี้สมองคิดเพื่อให้เราอะเซฟตัวเองแต่บางทีความกลัวของเราเมื่อเราหลงกลเราก็จะกลัวโดยที่เราไม่ทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เท่าทันสมองว่าวันนี้สมองนะเขาทำหน้าที่ของเขาตัวเราเป็นมนุษย์มีหน้าที่ควบคุมสมองครูเคยอธิบายเรื่องความคิดแล้วนะ สมองเนี่ย เขาทำงานของเขาเราเนี่ยอย่าไปอยู่ใต้สมองไม่งั้นสมองจะกดเราให้คิดไปอะไรก็ได้ที่เราไม่ต้องการแต่เราเป็นมนุษย์เรามีหน้าที่มาควบคุมสมองเมื่อเราควบคุมเขาได้สมองจะคิดในรูปแบบที่เราต้องการได้ถ้าเราเจอประสบการณ์เยอะๆอ่ะ จะเป็นการยกระดับจิตใจเราค่ะทุกคนครูอาจจะบอกไม่ได้ว่าทุกคนจะต้องผิดหวังมากี่ครั้งถึงจะเข้าใจ จริงไหม แต่ถ้าวันนี้เราอาจจะไม่ต้องผิดหวังเพื่อฝึกฝนประสบการณ์ก็ได้นะแต่เราเรียนรู้และปรับตัวกับเรื่องราวความรักที่มันเกิดขึ้นและเราจะใช้ชีวิตกับความรักครั้งนี้ให้มีความสุขใครหลายคนเคยได้ยินว่าเวลาที่เราอกหักให้เรากลับมารักตัวเองและเราจะมีความรักที่สมบูรณ์แบบและเราจะแบบดีขึ้นทุกคนเคยได้ยินคำนี้มาใช่ไหมทุกคนเชื่อเรื่องนี้ขนาดไหนกลับมารักตัวเองสิเราก็ได้ยินกันตลอดอะกลับมารักตัวเองกลับมารักตัวเองมันใช่จริงๆหรือเปล่าคนที่เชื่อ พลังงานในตัวจะดีมากเพราะเรากลับมารักตัวเองเนี่ยเราจะดูแลตัวเองเราจะเห็นคุณค่าในตัวเองเราจะอยากดูแลอยากจะดูผิวพรรณอยากจะคือทำให้ดูดีอ่ะ ครูเป็นคนหนึ่งที่วันเนี้ยเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็กลับมารักตัวเอง เมื่อก่อนไม่เข้าใจแล้วก็ไม่เคยดูแลตัวเองเลยทำงานก็คือไม่เคยที่จะพักผ่อนเลยวันนี้ เมื่อเรากลับมารักตัวเองได้ สิ่งหนึ่งที่เราจะได้รับก็คือความรัก สิ่งที่เหมือนกันดึงดูด ซึ่งกันและกันในเมื่อเขาบอกให้เรากลับมารักตัวเองแสดงว่าเรากำลังกลับมาเป็นความรัก ถ้าเรากลับมาเป็นความรักได้โดยแท้จริงนั่นแหละความรักดึงดูดความรักไม่แปลกที่เรารักตัวเองแล้วทำไมเราถึงมีคนมารักเรา เพราะเมื่อเรารักตัวเองเราใส่ใจตัวเองเราดูดีขึ้นพลังงานในตัวออร่าต่างๆมันจะเปล่งประกายมันจะเกิดขึ้นเราจะดูดีขึ้นสุดท้ายจะมีคนมาทักเราว่าทำอะไรอ่ะไปทำอะไรมาทำไมดูดีจังอ่ะเราแค่กลับมารักตัวเองการรักตัวเองคือการดูแลตัวเองเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายรับรู้หมดเลยถ้าวันนี้เราบอกตัวเองว่ามึงเราไม่สวยว่ะเราไม่เก่งว่ะเราหน้าตาไม่ดีว่ะเราจะเป็นแบบนั้นทันทีทุกคนเชื่อเถอะถ้ามารักตัวเองนะทุกคนได้ความรักที่สวยงามแน่ๆครูการันตีเลยจริงๆใช่ครับครูไหมคะสิ่งใดที่เราเห็นว่าคนอื่นเป็นสิ่งนั้นแหละคือตัวเรามีถ้าเราเห็นว่าคนอื่นเนี่ยเอาเปรียบแสดงว่าเราเนี่ยยังมีความเอาเปรียบในใจซ่อนอยู่เราไม่รู้ตัวถ้าเราเห็นคนขี้อิจฉาแสดงว่าเรายังมีคนอิจฉาอยู่ความอิจฉาอยู่ในใจ เราเห็นสิ่งไหน สิ่งนั้นนั่นแหละที่เรามี วันนี้เรารู้สึกดีกับคนอื่นนั่นแหละที่เรามีสิ่งนั้นเราเห็นคนอื่นหน้าตาดีสวยแสดงว่าเรานี่แหละก็มีสิ่งนั้นวิธีการรักตัวเองคือต้องบอกกับตัวเองว่าฉันเป็นคนสวยฉันเป็นคนดีขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ที่เปล่งประกาย อิ่มฟูทำให้ผิวพรรณของฉันเปล่งปลั่งดูดีมีออร่าทุกวันนี้ครูพูดแบบนี้เหรอทุกคนครูไม่รู้หรอกนะว่าเขาจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ครูรู้ว่าครูกำลังใช้พลังงานดึงดูดพลังงาน ให้เกิดขึ้นกับเราเอาเป็นว่าถ้าวันนี้เราอยากมีความรักที่สมบูรณ์แบบกลับมารักตัวเอง เลิกยึดติดกับความรักในอดีต เลิกยึดติดยังไงก็เห็นเขาให้น้อยลงอย่าพยายามไปดูเขาอย่าพยายามไปค้นหาความรักเดิมๆเพราะยิ่งค้นหายิ่งเจอ พลังงานบนโลกใบนี้มีให้เราได้ดึงดูดมาอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเอาพลังงานมาสร้างความสำเร็จของตัวเองได้เพราะ อะไรรู้ไหม เพราะเรายังไม่นอบน้อมพอการที่เราจะใช้พลังงานมาดึงดูดความสำเร็จให้เราเกิดความรักที่ดีได้พลังงานจะดึงดูดได้ก็ต่อเมื่อเรามีความนอบน้อมการจะได้พลังงานมาไม่ต้องจ่ายด้วยเงินแต่จ่ายด้วยความนอบน้อมวันนี้เรามีความนอบน้อมแต่สิ่งรอบตัวสิ่งรอบตัวคือธรรมชาติอะมากพอไหมนอบน้อมกับคนในครอบครัวนอบน้อมกับความรักที่เจอนอบน้อมกับเพื่อนจริงใจ ปิติยินดีกับทุกเรื่องในรอบตัวเราได้หรือเปล่าถ้าเราเป็นสิ่งนี้ไม่ได้ความรักไม่เกิดขึ้นกับตัวเราคนเวลาผู้จัดไม่ทักเพราะหลายๆเหตุอย่าเพิ่งนอยค่ะเพื่อนๆผู้คนมากมายในไลน์ใช่เลยวันนี้การนอยคือการที่เราทำให้ตัวเองเป็นทุกข์นะคะ ทุกคนผู้จัดอาจจะไม่ได้ทุกข์นะแต่คือผู้จัดแต่ละห้องอะถ้าเราคิดไปก่อนว่าเขาไม่อ่านแล้วเราก็ไปมีอารมณ์อะเราเป็นคนทำให้เราทุกข์ตั้งแต่เริ่มต้น จริงไหมคะวันนี้ไม่มีเหตุผลใดที่เราจะต้องทุกข์เรื่องนี้มันไร้ค่ามันไร้ค่ามากๆเลยมันไม่ได้มีคุณค่ามากพอที่ทำให้เราทุกข์นะคะบางคนน่ะเอาเรื่องราวที่ไม่ควรจะทุกข์มาทุกข์อ่ะเป็นไหมคะเนาะวันนี้นะคะความแค้นถ้าเรา ยังวางไม่ได้ค่ะเราจะเป็นอยู่อย่างนั้นนะคะเนาะเราต้องวางให้ได้นะคะที่เขามาทำให้เราเจ็บปวดมันเป็นรหัสชีวิตหนึ่งที่เขากำลังมาทำให้เราก้าวผ่านเรื่องความรักแต่ถ้าเรา มองไม่ออกว่าเขามาทำให้เราเจ็บปวดเพื่อให้เราก้าวผ่านเราจะอยู่ตรงนี้แหละจะติดไปไม่ได้สักทีจริงไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอยู่ที่เราค่ะ อยู่ที่เราเลยอยู่ที่เราเลยเนี่ยวันนี้เราต้องการอะไรในชีวิตถ้าเราอยากเป็นคนที่มีความสุขต้องการความรักที่สมบูรณ์แบบเราต้องเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบก่อนถ้าวันนี้เรามัวแต่ไปรักคนอื่นความรักตัวเองยังไม่สมบูรณ์แบบเลยยังรักตัวเองไม่เต็มที่เลยเราจะไม่มีทางได้ความรักที่สมบูรณ์แบบแน่ๆ อันดับแรกที่จะให้ทุกคนกลับไปทำก็คือว่าลองสำรวจตัวเองซิวันนี้ ผมเราอ่ะมันได้รับการหมักบ้างไหมดูแลตัวเองบ้างไหมผมเรามันแบบ มีน้ำหนักหรือว่าได้ดูแลได้หมักผมตัวเองไหมหน้าตาเราเนี่ยได้ทาครีมบ้างไหมครีมบำรุงครีมกันแดดได้ใช้บ้างไหมถ้าวันนี้เรายังไม่ได้ทาครีมบำรุงเลยอะทาหน่อยเถอะ ร่างกายเราต้องการการบำรุงร่างกายเราต้องการความรักร่างกายเราต้องการการดูแล นะคะวันนี้เราทำงานหนักจนลืมพักผ่อนหรือเปล่า พักผ่อนบ้างนะเขากำลังจะ ดึงดูดความสำเร็จมาให้เราอะถ้าเขาไม่ได้พักผ่อนอะเขาจะไม่มีแรงดึงดูดนะคะไหมคะน้องวันนี้มันถึงเวลาแล้วค่ะเอาเป็นว่าวันนี้สรุปเลยนะ วันนี้ขอให้ทุกคนนะคะได้กลับไปดูแลตัวเอง นิดเดียวก็ยังดีโอเคไหมทำได้ไหมคะทำได้ไหมเดี๋ยวความรักดีๆคนรักดีๆเหตุการณ์ดีๆจะเข้ากลับมาหาเราเองคนที่ไม่โสด ก็ดูแลตัวเองเดี๋ยวแฟนเราจะรักเรามากขึ้นคนที่โสดก็รักตัวเองดูแลตัวเองเดี๋ยวจะมีคนรักมาให้เลือกสรรเลยค่ะทุกคนโอเคไหมคะบางทีเวลาที่ครูออกมาแบ่งปันนะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่1ชั่วโมงครูเชื่อว่ามันน่าจะ ทำให้เราได้คิดอะไรบ้างบางทีเรารับอะไรเยอะในวันวันหนึ่งเราอาจจะ ทำให้เราไม่มีเวลาจะไปทำอะไรจริงไหมคะวันนี้ครูให้เวลากับทุกคนในการอยู่กับช่องครูกุ้ง1ชั่วโมงอะครึ่งชั่วโมงอะทุกคนถ้าทุกคนมาได้ขอบคุณทุกคนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปกับสิ่งที่ครูมาพูดนะคะเพราะครูเปลี่ยนชีวิตด้วยสิ่งที่ครูเอาประสบการณ์มาเล่าจริงๆ